เรียนท่านดรแพทย์หญิงเบญจมาศพฤกษานนท์ผู้อำนวยการสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการสุขภาพจิตแห่งชาติ กับผมนายสุจิไกรคงกระจ่างพยาบาลวิชาชีพชำนาญการผู้รับผิดชอบงานสุขภาพจิตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีและคุณสิริมาบังอร หลาวทอง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรับผิดชอบงานสุขภาพจิตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษครับขออนุญาตเป็นตัวแทนกลุ่มที่ห้าเขตสุขภาพสิบ สิบเอ็ด และสิบสองนำเสนอครับ สำหรับสถานการณ์นะครับสุขภาพจิตที่ผ่านมานะฮะ เนื่องจากว่า เช้านี้นะครับหลายๆท่านอาจจะได้ฟังข่าวนะครับก็จะมี คนถือขวานนะครับเข้าไปในโรงเรียนนะฮะ ซึ่งในภายหลังเนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะเป็นคนไข้ที่ป่วยจิตเวช นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่าปัญหา ยาเสพติดหรือว่าปัญหาสุขภาพจิตนะครับมันมีทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แล้วปัญหานี้นะครับมันเกิดต้นตอได้อย่างไร ทางกลุ่มนะครับก็ได้พิจารณาว่าในเรื่องของความรุนแรงนะครับของสุขภาพจิตที่ก่อให้เกิดความรุนแรงเนี่ย มันเป็นปัญหาที่มีความเร่งด่วนมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมามันก็จะส่งผล นะครับต่อความมั่นคงต่อความสูญเสียในวงกว้างนะครับทั้งระดับพื้นที่แล้วก็ระดับประเทศ เราจึงเลือกในเรื่องของความรุนแรงหรือว่า เอส เอ็ม ไอ วี เนี่ยมาพิจารณานะฮะ แล้วก็เมื่อพิจารณานะครับเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็พบว่า ในปัจจุบันเนี่ยคนไข้กลุ่ม เอส เอ็ม ไอ วี เนี่ยครับเมื่อก่อนจะเป็นอยู่ในกลุ่มนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มจิตเภท แต่ในปัจจุบันเนี่ยครับ มันเพิ่มสูงขึ้นมาต่อเนื่องในกลุ่มที่เสพยาเสพติด เนื่องจากว่า กลุ่มนี้นะครับเมื่อเสพยาเข้าไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้สมองเนี่ยถูกทำลายนะครับแล้วก็กลุ่มที่มันมันเป็นกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นกลุ่มวัยผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็อาจจะมีบ้างที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะครับรวมทั้งผู้ป่วยจิตเวชที่ได้รับการปล่อยตัว ซึ่งในปัจจุบันนะครับเราก็พบว่าไอ้กลุ่มที่เป็นวัยรุ่นที่เสพยาเนี่ย ในพื้นที่น่าจะทั่วประเทศนะครับที่พบว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เสพยาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสัมพันธ์นะครับกับข้อมูลที่ผมเก็บมาประมาณหนึ่งปีนะครับคือคนไข้จิตเวชที่ได้รับการปล่อยตัวเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นตอนต้น นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นคดียาเสพติด ดังนั้นนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ ไปให้ความสำคัญนะครับ เราไม่ไปจัดการตั้งแต่ต้นตอปัญหาสาเหตุที่ต่อไปมันจะเพิ่มจำนวนสูงมากขึ้นเนี่ย สุดท้ายก็จะมีคนไข้ เอส เอ็ม ไอ วี ที่สูงมากขึ้น สุดท้ายก็อาจจะก่อให้เกิดความรุนแรงที่มากขึ้นนะครับ ทั่วทุกพื้นที่ นะฮะทีนี้พอมาพิจารณาปัจจัยคุกคามนะครับ หรือว่าปัจจัยปกป้อง ก็จะพบว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ เมื่อก่อนนะฮะ จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่ในปัจจุบันนะครับ กลับพบว่ามันเป็นเรื่องของยาเสพติดไปแล้วนะครับ ปัจจัยปกป้องนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของ Mental Health Check-in ใช่ไหมฮะ เรามีการตรวจจับโดยใช้ V-Scan นะครับ หรือว่า โอ เอ เอส Score นะครับ รวมทั้งการร่วมมือจากเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา พชอ การใช้หลักศาสนานะครับ ครอบครัวชุมชนเข้ามาช่วยในการดูแลนะครับ รวมทั้งเรื่องของการประเมินโดยใช้ School Health Hero นะครับ ช่องทางความรู้ต่างๆ แล้วก็มีสายด่วนนะครับ หนึ่งสามสองสาม ของกรมสุขภาพจิต นะครับ ทีนี้พอมาดูนะครับ ผลผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ของพื้นที่เขต สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยครับ เราได้ทำนะฮะ ทั้งเรื่องของพื้นที่เชิงรุก การทำฐานข้อมูล เนื่องจากว่าอย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อวานนะครับ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่ถ้าเราไม่รู้เขาเลยเนี่ย ไม่ว่าจะรบกี่ครั้งก็ต้องแพ้ทุกครั้งนะครับ ดังนั้นเรื่องของการจัดการข้อมูลผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่เราทำมาต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งการดูแลและการติดตามผู้ป่วย เอส เอ็ม ไอ วี เนี่ยครับ ที่ต้องติดตามต่อเนื่อง เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ป่วยเนี่ยขาดยา นะครับ การป้องกันยาเสพติดปฐมวัย การเสริม อี คิว การสร้างวัคซีนใจ กินกอดเหล้าเล่นนะครับ หรือว่าเล่นเหล้า ขอความร่วมมือนะครับ จากสถานศึกษานะครับ โดยการไปให้ความรู้กับเด็กนักเรียน การบูรณาการกับสาธารณสุข และก็สถานศึกษานะครับ รวมทั้งมหาดไทยนะครับ การเฝ้าระวังนะครับ ผู้ป่วย เอส เอ็ม ไอ วี ในพื้นที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย รวมทั้งการกำกับติดตามนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้กับพื้นที่ในการดำเนินงานนะครับ ร่วมกับการตรวจราชการนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่กลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะครับ เพื่อการป้องกัน เพื่อการเฝ้าระวังนะครับ เพื่อการรักษาและฟื้นฟู รวมทั้งการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสุขภาพจิตนะครับ
เจนี่ไง ว่าไง
ก็จะมี
ใช่ใช่อันเดียวกันกับที่เอ่อผู้กองบรรจบส่งมาไหม
ผู้รับผิดชอบหลักเนี่ยก็จะเป็นบทบาทของกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยบูรณาการนะครับกับเรื่องของการใช้หลักศาสนา
เดี๋ยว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 
นะครับ ในภาคใต้นะครับ
ใส่นี้
ก็จะมีเรื่องของการใช้หลักศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องแม้ในภาคอื่นๆ
โอเค ครับผม
ก็จะเป็นหลักศาสนาพุทธพุทธ ศาสนาพุทธในการที่จะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ การใช้ศูนย์ฟื้นฟูไม้เสียบนะครับ หรือว่ามูลนิธิพระครูประดิษฐ์วรการเนี่ยเป็นต้นแบบนะครับ ในการที่จะเอามาปรับใช้นะครับในพื้นที่ หรือบางท่านอาจจะใช้อาจารย์เบียร์เป็นต้นแบบก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ถ้าใช้กับวัยรุ่นเนี่ยอาจจะใช้อาจารย์เบียร์เนี่ยน่าจะได้ผลมากกว่านะครับ รวมทั้งเรื่องของการทำ ซี พี จี นะครับ เพื่อที่จะมีแนวการดำเนินงานที่เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ทีนี้สำหรับรายงานที่สองนะครับ ขออนุญาตให้ทางผู้รับผิดชอบสสจศรีสะเกษนะครับ เป็นผู้นำเสนอครับ
เรามองว่าในการที่เรามาแลกเปลี่ยนกันวันนี้ ถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนแชร์เพื่อให้เกิดไอเดียนะคะ เพื่อที่จะไปขับเคลื่อนต่อหรือสิ่งที่เราจะแชร์เนี่ยยังไม่ได้ fix นะคะว่าเราจะเอาแบบนี้ไปทำเลยหรืออะไรยังไง เพราะว่าเราเป็นการที่จะแชร์เพื่อให้เกิดไอเดียว่าอ๋อเอ๊ะอ๋อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อในพื้นที่เราก็ยังมีอยู่และกระบวนการการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยบางทีเนี่ยทำไมเขาถึงได้มาซึ่งข้อมูลตรงนี้มันเกิดจากอะไร ไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่วิเคราะห์สถานการณ์ว่าจริงๆแล้วการที่จะวิเคราะห์เนี่ยคุณต้องมีข้อมูลอย่างน้อยสามปีย้อนหลังในกลุ่มนั้นๆที่คุณสนใจและอยากแก้ปัญหาจริงๆ ถ้าพูดถึงความรุนแรงมันก็จะมีหลายกลุ่มที่แยกแยะออกแยกออกไปใช่ไหมคะว่าเราจะเจาะในกลุ่มไหนหรือจะทำทั้งหมดไหวไหมเราต้องดูในบริบทของแต่ละพื้นที่ด้วย อันนี้ขอขอชี้แจงเบื้องต้นนะคะอาจารย์ธิดาเบาเบาได้เบานะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะแล้วก็นิดนึงนะคะแล้วก็เราก็มองว่าในแต่ละบริบทในแต่ละจังหวัดนะคะก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไปก็เพื่อเป็นการเรียนรู้ที่ให้มีความสุขนะคะอาจารย์ต้องขออภัยด้วยนะคะเราต้องทำงานอย่างมีความสุขนะคะอาจารย์ก็ <laughs> ทำงานไปด้วยกันค่ะอาจารย์เพราะว่าเราต้องมีความสุขก่อนเราถึงจะทำงานได้ดีแล้วก็เราถึงจะสามารถแชร์และแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เราทำมาได้อย่างภาคภูมิใจเนาะแล้วก็เอ๊ะพร้อมที่จะพอเอ๊ะออกปุ๊บเราจะได้ไม่เกิดการท้อหรือว่าเอ้ยมีกำแพงกั้นในใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราขับเคลื่อนต่อไปได้ยากลำบากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ทำงานสุขภาพจิตและยาเสพติดจริงๆแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคนเหนื่อยที่จะต่อสู้กับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะกว่าจะเข้าเรื่องเนาะนิดนึงนะคะจากกลุ่มของเรานะคะก็เขตสิบ สิบเอ็ด สิบสองก็มีหลายๆกลุ่มนะคะหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องเป็นเขตสิบไปอยู่กับสิบเอ็ด สิบสองไม่เป็นไรค่ะอยู่กับใครก็ได้ค่ะแล้วก็คนไทยด้วยกันเรามองว่าเราอยู่ด้วยกันได้ทั้งหมดนะคะทุกเขตนะคะเรารักกันเรารู้กันหมดเลยค่ะนะคะเนาะอย่างน้องเจมก็อยู่ด้วยกันมาก็รักกันเนาะน้องเจมอันนี้น้องชายสุดที่รักนะคะพี่นวลถึงจะอยู่คนละเขตคนละกลุ่มก็ยังรักกันอยู่เนาะท่านด็อกเตอร์นะคะบางทีก็อาจจะพี่หมวยพี่นวลนะคะก็ไม่รู้แหละนะคะมีอยู่สองชื่อ nickname อ่าโอเค ของกลุ่มเรานะคะอาจารย์ก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างที่น้องเจงบอกไปแล้วว่าวิเคราะห์มาค่อนข้างหลากหลายกลุ่มนะคะแต่ว่าเราก็มองว่าในกลุ่มที่เราวิเคราะห์ดำเนินมาเราอาจจะไม่ได้เอามาแชร์ทั้งหมดว่าในกลุ่มนี้น่ะทำไมเราถึงเล่นกลุ่มนี้ถ้าถามในรายละเอียดเราก็จะมีอยู่ว่าเรามีการค้นหาจากสถิติวิเคราะห์ทั้งจากปัญหาการฆ่าตัวตายหรือว่ายาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่เราปัญหามา สี่ห้า ประเด็นปุ๊บวิเคราะห์มาในปัญหาพวกนี้สรุปแล้วในกลุ่มของพวกเราเนี่ยค่ะทั้งสามเขตเราเห็นพ้องต้องกันว่าเอ๊ะในวัยนี้ค่ะก็คือวัยเรียนวัยรุ่นและนักศึกษาค่ะเกิดปัญหามากที่สุดอันนั้นเราก็เลยเขียนโครงการนี้เพื่อจะมาแชร์ว่าเนี่ยจากข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาเราจะเล่นกลุ่มนี้เพราะอะไรนะคะในเรื่องของทีนี้ในประเด็นที่เราจะขับเคลื่อนมันก็มีหลากหลายประเด็นใช่ไหมคะแต่เรามองว่าเป็นประเด็นที่ควรเร่งแก้ไขและดำเนินการนะคะช่วยกันนะคะซึ่งมันสามารถที่จะเฝ้าระวังไม่ให้เกิดปัญหาที่รุนแรงมากขึ้นนั่นก็คือในเรื่องของการเกิดปัญหาสุขภาพจิตนะคะและยาเสพติดในวัยเรียนวัยรุ่นและก็นักศึกษานะคะอันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมขึ้นซึ่งในกลุ่มของเรามองว่าในกลุ่มวัยที่ เก้าถึงยี่สิบสี่ ปีเป็นวัยที่กำลังเรียนและศึกษาอยู่ไม่ใช่ ยี่สิบสอง เนาะเพราะบางหลักสูตรตอนนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เรียน หก ปี เจ็ด ปีก็ว่าไปนะคะในกลุ่มของเราก็จะมีการวางแผนว่าในกิจกรรมโครงการของเราเนี่ยเราควรจะแบ่งเป็นในเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเราทำทั้งทีค่ะเราต้องทำแบบว่าให้มันต่อเนื่องและเกิดความยั่งยืนถึงแม้โครงการของเราจะเริ่มต้นแต่มันก็ไปต่อได้นะคะเพราะสิ่งที่เราอยากให้เกิดจริงๆก็คือเกิดกับประชาชนของเรานั่นเองไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนวัยไหนที่เราจะไปทำกิจกรรมกับเขานะคะหรือแม้กระทั่งตัวคนทำงานเองนะคะของเราก็จะมีในเรื่องของการป้องกันเนาะเฝ้าระวังรักษาฟื้นฟูแล้วก็คุ้มครองนะคะตามพรบสุขภาพจิตซึ่งโครงการพรบสุขภาพจิตนี้แหละค่ะไม่ว่าเราจะไปเลือกกิจกรรมไหนหรือโครงการไหนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำในเรื่องของพรบสุขภาพจิตนี้จะมาช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะมากในการที่จะขับเคลื่อนงานนะคะเพราะว่าเพราะว่าอะไรคะตอนนี้ขอแชร์ในภาพของตัวเองเลยนะคะที่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้การที่จะผลักดันเข้าสู่วาระต่างๆค่อนข้างยากมากแต่พอเราใช้ในเรื่องของพรบสุขภาพจิตเข้ามาผลักดันในระดับอำเภอระดับจังหวัดให้ผู้บริหารได้รับทราบเนี่ยเราจะต้องมีข้อมูลค่อนข้างเยอะพอสมควรและแม่นแล้วสามารถเล่าเป็นเรื่องราวให้ท่านนะคะฟังให้น่าสนใจและเห็นถึงความสำคัญและได้ตระหนักว่าจริงๆช่วยในประเด็นนี้อ้าวแล้วพรบสุขภาพจิตเกี่ยวกับเรื่องฆ่าตัวตายอย่างไรเกี่ยวกับความรุนแรงอย่างไรเอื้อเชื่อว่าทุกท่านจะเจอคำถามแบบนี้จากท่านผู้บริหารนะคะหรือเพื่อนร่วมงานหรือว่าเครือข่ายนะคะที่เขาจะทำงานร่วมกับเราเราจะต้องสามารถอธิบายได้เชื่อมโยงได้ว่าช่วยผลักดันยังไง ช่วยที่จะขับเคลื่อนได้ยังไงบ้าง ตรงนี้จะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ให้ความสำคัญ ที่สำคัญเราต้องขยันขายของค่ะ ไม่เป็นไร เราก็คงเหมือนพวกขายประกันนะคะ ไม่เป็นไร เราก็ยิ้มไว้นะคะ เกิดอะไรขึ้นยิ้มไว้ก่อนนะคะ ยิ้มไว้ก่อน แล้วก็พยายามขายไปนะคะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็มันต้องใช้เวลานะคะ แล้วสักวันหนึ่งเขาจะเห็นเนาะถึงความสำคัญ มาที่เนื้อหานะคะ ในโครงการอีกนิดนึงของเรานะคะ อาจารย์ก็จะมีรายละเอียดที่เราพูดคุยกันในกิจกรรมค่อนข้างเยอะ แต่เราจะให้มองเห็นภาพหลักๆเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วกระบวนการความคิดของเราเนี่ยเราจะอยากให้เห็นว่ากิจกรรมในโครงการของเราเนี่ยกิจกรรมหลักๆของเราเลยคือเริ่มกิจกรรมจริงๆเราต้องมีการคัดกรองและให้เขาได้ประเมินตนเองของผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพราะอะไรถ้าเรามีการประเมินตัวเขาเองเนี่ยด้วยทุกคนจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าในการทำงานสุขภาพจิตเนี่ยมันไม่เหมือนมีดบาดมือใช่ไหมคะมองไม่เห็นภาพเราต้องใช้เครื่องมือในการที่จะประเมินให้เขาได้เห็นภาพว่าบางคนบอกว่าไม่เครียดฉันหลับดีหลับสบายใช่ไหมคะถ้าเขาผ่านการประเมินด้วยตัวของเขาเองเราใช้เครื่องมือที่สามารถดักจับหรือประเมินค้นหาคัดกรองช่วยเราค่ะอย่างที่ท่านอาจารย์ธิดาบอกว่ามีหลากหลายเครื่องมือมากของกรมสุขภาพจิตใช่ค่ะช่วยได้เยอะจริงๆนะคะเป็นแล้วแต่เขาสะดวกเลยค่ะแต่อยู่ที่ว่าในกิจกรรมนั้นๆเราอยากใช้อะไรเราต้องการข้อมูลอันไหนเราต้องการข้อมูลหลังบ้านเราสามารถเอาข้อมูลตัวไหนไปใช้ต่อได้เราให้เราพิจารณาเลือกแล้วก็มีการชี้แจงแล้วเขาจะเปิดใจรับแล้วก็ทำแบบประเมินกับเราหลังจากนั้นเราก็จะถึงมีสร้างสร้างความรู้รอบรู้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไปให้ความรู้เขาเลยไม่มีการประเมินหรือชี้แจงอย่าลืมว่าฟังอาจจะไม่นำไปใช้ต่อหรือฟังแบบมีกำแพงกั้นอันนี้จะเจอค่อนข้างเยอะว่าทำไมเราถึงไม่เกิดผลแล้วก็ไม่มีการขับเคลื่อนต่อหรือว่าไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไปแล้วมันเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างไรบ้างนะคะตัวนี้สำคัญมากจากประสบการณ์ที่ไปทำมากับไม่ว่าจะเป็นในองค์กรนักเรียนนักศึกษาแม้กระทั่งองค์กรอย่างที่ท่านอาจารย์นายแพทย์ได้พูดเมื่อวานท่านท่านบอกว่ามีการทำในหน่วยงานราชการเนื่องจากเรามีการคืนข้อมูลแบบนี้แล้วค่ะให้เขาได้ประเมินก่อนนะคะก็เริ่มมีการสนใจมากขึ้นเราจะมีการให้เขาได้แบบรับรู้ถึงความรู้ที่จริงๆว่าความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยมันใช่หรือไม่นะคะแล้วก็เกิดโทษพิษภัยเกิดความรุนแรงยังไงถ้าขาดในตรงนี้ไม่ได้รับการดูแลและสัญญาณเตือนที่สำคัญนะคะเราต้องเน้นเลยว่าสำคัญบางทีเราไม่ต้องพูดเยอะค่ะเน้นที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับเขาให้ชัดเจนและเข้าใจนะคะแล้วก็พยายามถามไถ่เขาก็จะเกิดการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการบอกต่ออันนี้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะถึงจากนั้นเราถึงจะไปสร้างวัคซีนใจที่สำคัญและจำเป็นอันนี้สำคัญมากค่ะแล้วก็มีการรีวิวมาด้วยนะคะอันนี้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการสร้างวัคซีนใจบุคคลสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่มีเลย ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เนาะ เพราะจริงๆทุกคนมองข้ามนะคะ เอื้อเชื่อว่าวัคซีนใจสำหรับบุคคลเนี่ยมันต้องเกิดจากตัวเราค่ะ จะเกิดจากตัวเราได้ก็ต้องเกิดจากกับครอบครัวด้วยที่เข้มแข็งนะคะ แล้วในนี้ก็จะมีในเรื่องของทฤษฎีถ้าทุกคนทำได้ช่วยกันนะคะ มันจะเกิดความยั่งยืนนะคะ แล้วเราจะไม่เหนื่อยมาก ถ้าเข้าใจในตรงนี้แล้วก็ปัญหาต่างๆ พวกนี้ก็จะลดลง ซึ่งถ้าเราสร้างพวกนี้เสร็จปุ๊บ เท่าที่เราทำมานะคะ ตรงนี้เราได้นำข้อมูลต่างๆเนี่ย มาสร้างให้กับแกนนำเด็กนักเรียนวัยรุ่นนะคะ แล้วก็มีการติดตามประเมินผล ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ เรามีการได้มาใช้ในจังหวัดของเราของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้ในกิจกรรมเหล่านี้อย่างที่เอื้อบอกว่าเอื้อก็ขายของไปเรื่อยละค่ะ ได้มีการนำเข้าวาระกรมการจังหวัดนะคะ งบประมาณเราได้มาจากไหนบ้าง ก็นี่แหละค่ะ ภาคีเครือข่ายของเรานะคะ อย่างของศรีสะเกษก็ได้มาจากอบจเลยค่ะ ท่านนายกท่านเห็นความสำคัญค่ะ ก็ผลักดันแบบนี้แหละค่ะ เข้าวาระจังหวัดด้วย เข้าคณะอนุ ท่านก็มีโครงการกันงบมาให้ทุกปีแล้วค่ะ ทำมาอย่างสามปีต่อเนื่องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนในสังกัดอบจค่ะ ได้รับการประเมินความรอบรู้นะคะ แล้วก็ประเมินสุขภาพจิตในทุกๆเทอมนะคะ อย่างน้อยปีหนึ่งปีการศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ ในบางโรงเรียนที่เขาจะต้องได้รับการประเมิน แล้วก็เสริมสร้างวัคซีนใจนะคะ ให้กับนักเรียนแล้วก็แกนนำ แล้วก็มีการติดตามประเมินผลในทุกๆปีด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะแชร์ซึ่งภาคีเครือข่ายเราก็มีค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีงบเราลงไปช่วยเขาในตรงนั้น แล้วก็ขยายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในตอนนี้ แล้วก็จะมีศึกษานะคะ ศึกษาธิการซึ่ง ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะ ตอนนี้ท่านให้ความสำคัญต่อเนื่องมานะคะ ก็เข้าปีที่สามเช่นกัน เพราะว่าเริ่มขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ด้วยจำกัดเรื่องงบ ไม่เป็นไรค่ะ ที่ผ่านมาเอื้อก็ทำงานด้วยการไม่มีงบค่ะ ก็น้อยใจไหม น้อยใจนะคะ อาจารย์ น้อยใจมากเลย ทำงานสุขภาพจิตไม่มีงบ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามองว่าเราก็มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็ยังมีเงินเดือนอยู่ เราอยากให้เกิดอะไรกับสังคมไทยของเรา แล้วก็คนในชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะคะ อยากให้มันเกิดอะไรขึ้น หนูก็ไฟท์เหมือนกันค่ะ ก็เป็นดีเทลขายของนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ได้งานจากศึกษา ท่านก็พยายามทำให้นะคะ ก็มีหัวหน้าใจดี เอาเงินส่วนหนึ่งนะคะ งบ พี พี เอ เบาหวานความดันมาก็ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไปขายของเสร็จปุ๊บ อ่า ท่านศึกษา จัดหาให้เลยค่ะ ให้วันให้งบมา ช่วงไหนไม่มีงบก็จัดแบบออนไลน์เลยค่ะ ช่วยทำหนังสือช่วยอะไรหลายอย่างมากนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยบอกว่าเราต้องขายของบ่อยๆ แล้วเขาจะช่วยเราค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลค่ะ เทศบาลก็ขอให้เราไปชี้แจง เขาก็จะจัดดำเนินการไปเองเลยนะคะ เท่าที่เราร่วมงานที่ผ่านมา แล้วก็สาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นในสังกัดสาธารณสุขเอง หรืออบจเองนะคะ เขาก็ช่วยเรานะคะในพื้นที่นะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาที่จะทำงานเชื่อมกันนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งมหาดไทยเอง มหาดไทยนี่รวมทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นแรงงานนะคะ อย่างที่บอกพมตอนเนี้ย โอ้โหทุกงานที่สุขภาพจิตยาเสพติดมีประเด็นไหนมาเชื่อมกันไหมคะมีโครงการนี้นะคะเอามาบูรณาการกันได้ไหมก็มีการขยายไปค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางตอนนี้ค่ะแล้วก็ดูแลได้ทั่วถึงด้วยนะคะแล้วก็กลไกการดำเนินงานอย่างที่บอกว่าสำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีความชัดเจนในเรื่องของโครงสร้างนะคะในเรื่องของกฎหมายที่เราต้องทำความเข้าใจในฐานะคนทำงานที่จะไปนำเสนอข้อมูลต่อแล้วก็ในพื้นที่เราต้องวิเคราะห์พื้นที่ของเราให้ชัดเจนแล้วก็ต้องวิเคราะห์ตนเองให้ได้ค่ะว่าเราเกิดปัญหาอะไรบ้างมี สิ่งทุนเดิมของเราอะไรที่เป็นจุดแข็งจุดเด่นแล้วเราจะเติมในส่วนไหนแล้วก็จะขับเคลื่อนไปยังไงแล้วก็อยากหากำลังเสริมในส่วนไหนเพราะเอื้อเชื่อว่าทุกๆงานช่วยกันได้หมดค่ะไม่ว่าเราจะไม่ใช่แค่อยู่ในไม่ใช่ในกลุ่มงาน เอ็น ซี ดี ก็ช่วยกันไม่ได้ค่ะที่ผ่านมาเอื้อก็มีงานยุทธมาช่วยนะคะอ๋อเขามีงบนี้บูรณาการกันได้นะคะก็ช่วยกันนะคะก็อยากจะฝากนะคะในส่วนของเรานะคะสำหรับตัวชี้วัดนะคะในโครงการนะคะที่กิจกรรมอันนี้ก็จะมาแชร์นะคะคร่าวๆว่าจริงๆแล้วในกิจกรรมโครงการที่เราเขียนนะคะ ตัวชี้วัดมันควรจะมีการวัดโครงการหรือกิจกรรมที่เราลงไปทำด้วยไม่ใช่มีแค่ตัวชี้วัดที่ ก็ไม่ได้ผิดเนาะที่ที่เราจะทำแต่ว่าคือสำหรับเอื้อเอื้อมองว่าในตัวชี้วัดนะคะแล้วก็ในกลุ่มมองมองเห็นเหมือนกันว่าในกิจกรรมหรือโครงการที่เราลงไปทำในพื้นที่เนี่ยควรจะมีตัวชี้วัดที่ประเมินโครงการเราด้วยมีการติดตามด้วยมันถึงจะเห็นผลว่ามันนำไปใช้ได้จริงมันถึงจะ จริงๆแล้วถ้าเราทำแบบนี้ค่ะมีทั้งการประเมินก่อนและหลังระยะเวลาชัดเจนในการติดตามเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดการพัฒนาค่ะไม่ว่าเราจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะแล้วมันจะทำให้เราสนุกกับงานค่ะแล้วก็มีความสุขนะคะเราจะไม่เครียดนะคะในตรงนี้แล้วก็จะช่วยเราจัดการมันได้ค่อนข้างดีเนาะซึ่งกิจกรรมที่เรามาแชร์ในโครงการป้องกันปัญหาสุขภาพจิตและยาเสพติดในวัยเรียนวัยรุ่นและนักศึกษาของเรานะคะก็จะในเรื่องของการวัดความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตนะคะซึ่งเราจะประเมินก่อนและหลังทำกิจกรรมนะคะเนาะอย่างน้อยๆก็ต้องสูงขึ้นร้อยละสิบนะคะมันบ่งบอกว่าเอ๊ะมันมีจุดอ่อนว่าเอ๊ะเขารู้หรือไม่รู้ยังไงหรือเกิดจากกระบวนการเราหรือเปล่าหรือเกิดจากตัวเราเองสื่อสารไม่รู้เรื่องหรือเปล่าเนาะนิดนึงนะคะแล้วก็ผลเฉลี่ยคะแนนวัคซีนใจที่สูงขึ้นนะคะอันนี้มันจะเป็นในเรื่องของ life skill ต้องใช้ระยะเวลาในการประเมินนะคะอย่างน้อยๆก็ สามถึงหก เดือนเนาะพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นร้อยละแปดสิบจากเดิมนะคะแล้วก็จะมีการวัดก่อนและหลังแล้วก็ในการวัดประเมินผลระยะยาวของเราก็จะมีการประเมินนะคะคือการได้รับการในกลุ่มเสี่ยงนะคะจากการประเมินได้รับการดูแลติดตามนะคะร้อยละเก้าสิบแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนี่ค่ะ น้อยกว่าร้อยละห้าแล้วก็กลุ่มเป้าหมายไม่เกิด เอส เอ็ม ไอ วี ร้อยละเก้าสิบนะคะซึ่งในกลุ่มของเราก็จะมีการมาแชร์แลกเปลี่ยนในประเด็นประมาณนี้ค่ะอาจารย์สำหรับรายละเอียดก็มีให้อยู่นะคะอาจารย์ในรายงานค่ะขอบคุณค่ะ